ท่านผู้ชมที่เคารพครับขอนำท่านผู้ชมกลับมายังศูนย์ค้าส่งอู้ฟู่จังหวัดขอนแก่นกันอีกครั้งหนึ่งครับ กับการแข่งขันศึกมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโวและคาราวาน CPF วินาทีต่อจากนี้ไปครับสิ้นสุดการรอคอยกับคู่ชิงชนะเลิศ แชมป์ของสนามนี้ครับจะได้รับเงินรางวัล 300,000 บาท ส่วนรองชนะเลิศครับกับเงินรางวัล 200,000 บาทแต่ที่แน่นอนครับทั้งสองคนนั้นจะได้เข้าไปยืนรอในรอบสุดท้ายที่จังหวัดนครราชสีมากับการชิงชัยรางวัลใหญ่ที่สุดของปีนั่นก็คือรถยนต์ Hilux Revo มูลค่า 79,000 บาท ใครจะเป็นแชมป์ประจำสนามนี้สิ้นสุดการรอคอยอีกไม่กี่อึดใจเราจะได้ทราบไปพร้อมๆกัน ไปพบกับโฉมหน้าของคู่ชิงชนะเลิศศึกมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโวและคาราวาน CPF สนามที่ 3 ประจำปี 2559 ได้แล้วครับ และนี่คือนักมวยไทยกับนักมวยไทยมาเจอกันเองครับ นักมวยทางด้านมุมแดง นักมวยคนนี้ครับอดีตเคยเป็นแชมป์มวยรอบมาราธอนมาแล้ว วันนี้ตั้งใจเหลือเกินครับว่าอยากจะได้รางวัลแชมเปี้ยนเป็นของขวัญให้กับลูกสาว ขอเสียงปรบมือดังต้อนรับนักชกจากประเทศไทย นักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ด ยอดทวนทองเพชรยินดีอะคาเดมี่ และคู่ชกของยอดทวนทองครับ ผ่านสองรอบมาแบบง่ายดายครับ เหลือเชื่อครับกับนักมวยดาวรุ่งคนนี้นี่คือการผสมผสานกันครับของสองยอดมวยในตำนานแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมกับสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้ารวมกันมาเป็น เขาคนนี้แหละครับ จะเข้าสู่ตำแหน่งแชมเปี้ยนได้หรือไม่นักมวยทางด้านมุมน้ำเงิน นักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ขอเสียงปรบมือดังต้อนรับนักชกจากประเทศไทย มนัสชัย หยกขาวแสนชัยเยส
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ คู่ชิงชนะเลิศ แชมป์สนามที่ 3 ศึกมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโวและคาราวาน CPF กำลังจะเริ่มขึ้น จะเป็นการต่อสู้ระหว่างยอดฝีมือพ่อลูกอ่อนนะครับ นักชกพ่อลูกอ่อนยอดทวนทอง เพชรยินดีอะคาเดมี่จากร้อยเอ็ดในวัย 29 ปีกับนักชกดาวรุ่ง ดวงล่าสุดนะครับมนัสชัย หยกขาวแสนชัยจากบุรีรัมย์อายุ 20 เอาแล้วครับ ปะทะกันแน่นอนแล้วครับ
มาเริ่มยกหนึ่งนะครับของคู่ชิงชนะเลิศวันนี้นะครับ ไฮลักซ์รีโวคาราวาน CPF วันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ในนามของโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับทั้งหมด 21 สาขา แล้วก็จองรั้วซื้อโตโยต้าจากเคมอเตอร์เนี่ยรับประกันซ่อมเครื่องยนต์ถึง 8 ปีนะครับในนามของเคมอเตอร์
ยอด นักชกพ่อลูกอ่อนต้องการได้แชมป์สนามนี้เพื่อเป็นของขวัญให้กับลูกสาวในขณะที่ หนุ่มทั้งแท่งจากบุรีรัมย์ 20 ยอมไม่ยอมครับ
เอาครับสนุกแล้วครับถูกคู่ถูกที่ถูกเวลาเลยครับแต่ว่าทั้งคู่นั้นตีตั๋วไปที่โคราชเรียบร้อยแล้วครับใครจะได้ชนะเลิศเท่านั้นเองครับ
คู่นี้
มาบนเวทีนะครับกระดูกถึงหรือไม่ถุงมนัสชัย ยอดทนทองนี่ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องกระดูกชั่วโมงเนี่ยโอ้ย เขาเรียกว่าตามภาษาศัพท์มวยเขาบอกว่าเหนือเป็นเข่งแต่ว่าเข่งนี้เข่งเล็กหรือเข่งใหญ่กันแน่
ครับ วันนี้นอกจากพี่น้องชาวร้อยเอ็ดจากโพนทองซึ่งมาเชียร์เพชร ก็มาเชียร์ยอดทวนทองยอดทวนทองนี่นอกจาก บ้านแล้วนะครับสีภรรยากับลูกสาวและครอบครัวมาด้วยครับ
อ้าว มวยสมัยนี้นี่มีครอบครัวไม่มีปัญหาขอให้อยู่ในหลักในเกณฑ์รู้จักหน้าที่แม้กระทั่งอย่างเสนานะครับเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนี่ยังอบรมตลอดนักมวยนี่ต้องรู้หน้าที่
เอาครับยก3ของยอดทวนทองครับยกที่7ของมนัสชัย เก่งเล็กกับเก่งใหญ่ครับมาเจอกันที่ขอนแก่นใครจะเจ๋งกว่ากันครับกรรมการโปร่งใสที่สุดครับบนเวทีณรงค์โพสวัสดิ์
อ้าวน้องบอลมาเลย
นอกกับในครับคู่นี้นอกนี่เป็นของรุ่นน้องจากบุรีรัมย์เจ้ามนัสชัยส่วนในนี่ไม่ต้องห่วงเบอร์ต้นๆยอดทวนทองดูสิว่าวันนี้ตีได้ไหมรุ่นพี่
หยุดหรือไม่หยุดหยุดได้โอ้โหโหแล้ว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 ยอดทุนทองโอ้โหดีว่ากรรมการแกะก่อนแกะก่อน
นักชกพ่อลูกอ่อนอาจจะได้เปรียบนะครับชกน้อยยกกว่า
ถูกคู่เลยนะครับได้อย่างเสียอย่างครับนอกกับในใครจะเจ๋งกว่ากันครับพี่กับน้องหัวใจใครจะพองโตกว่ากัน
โอ้โหวันนี้คุณสายชนชัยพัสกุลจากจิวเจิ้งปูเซินนี่สมุนไพรจีนนะครับแล้วก็กาแฟวันแมนคอฟฟี่นะครับสมรักเป็นพรีเซนเตอร์แอร์เอนะครับกรรมการผู้จัดการอ้าวบุรชาติไม่มาวันนี้
แต่ว่าพี่น้องที่จังหวัดนครราชสีมาครับเดือน 11 เดือนพฤศจิกายนจะได้เห็นทั้งคู่เนี่ยครับไปสู่รอบ Champ of the Champ ปลายปีสนามใหญ่
เอาครับเข้าตำราหรือเปล่าครับ
มี รุ่นพี่
ถั่วสุกงาไหมครับนอกน้องในพี่
นี่โหมหนักเลยนะครับ ยกนี้ ถือว่าเป็นยกแรก
ต่อย3ยกดับเครื่องชนแล้วยอดทวนทองไม่มีอัน4อัน5เอาโดนขวา2ดอกเอาเตะ การได้ยอดเอาหมดยกหมดยกเดี๋ยวมาลุ้นยก2ครับ
น่าสนใจจริงๆนะครับ ท้ายที่สุดแล้ว ใครจะคว้าเข็มขัด มวยรอบมาราธอนไฮลักซ์รีโวเส้นที่3นะครับสนามที่3พร้อมกับเงินรางวัล 300,000 ส่วนรองชนะเลิศนั้นจะได้รับเงินสดแค่ 200,000 เท่านั้น นี่คือความ ตื่นเต้น ที่เพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นและโตโยต้ามอบให้กับแฟนกีฬาแฟนมวยทั่วประเทศและยังเหลืออีก2สนามในอนาคต
ติดตามนะครับ 28 ตุลาคมที่นครสวรรค์นะครับ แล้วก็ 25 พฤศจิกายนก่อนวันลอยกระทงครับที่จังหวัดนครราชสีมาดูภาพช้าครับคุณยายชัดครับ
ผลงานในยกที่1นะครับ รุ่นพี่ยอดทวนทองจาก101 29แล้วนี่บุกตะลุยก่อนเลยนะครับก็อย่างว่าแหละครับความหวังของเขาก็คือแชมป์สนามที่3และเงินรางวัล 300,000 เพื่อมอบเป็นของขวัญรับลูกสาวคนเล็ก ในขณะที่มณชัยหยกขาวแสนชัยยิมนั้นผ่านการต่อสู้มาแล้วเต็มๆทั้ง2รอบ
ต้อง
ยกนี้รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายครับไม่มีรอบหน้า
วันนี้ครับต้องขอบคุณ Toyota K Motor ครับโดยคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลจน์นะครับพร้อมด้วยบริษัท Toyota อมตะจำกัดบริษัท Toyota แก่นนครจำกัดและบริษัท Toyota ขอนแก่นผู้จำหน่าย Toyota จำกัดส่วนคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับก็จบจากมวยแล้วครับในช่วงค่ำก็จะมีมหกรรมคอนเสิร์ตครับให้ได้รับติดตามชมกันและยังมีสินค้าราคาพิเศษนะครับเป็นการช่วยค่าครองชีพพี่น้องประชาชนนะครับที่ใกล้เคียงจังหวัดขอนแก่นเรียนเชิญได้ครับ
ครับ
ที่ศูนย์ค้าส่งอู้ฟู่จังหวัดขอนแก่นครับ
สินค้าดีราคาประหยัดขอบคุณบอร์ดบริหารศูนย์ค้าส่งอู้ฟู่ขอนแก่นคุณธนชัยสิริธนชัย
ยก2นะครับคู่ชิงชนะเลิศไทยรักรีโวคาราวาน CPF วันนี้ต้องขอบคุณนะครับดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ในนามของไก่ย่าง5ดาวนมสดเมจิ
ต้นตำรับมวยไทย3ยกสนามนี้ต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบจริงๆครับสุดยอดของเกมการต่อสู้
อ้าว
เราถ่ายทอดการแล้ว2ชั่วโมงกับ
โอ้ โอ้
45โอ
โอ้
อ้า
้
โดนกล่องดวงใจหรือเปล่า
ว
โอ้โอ้โอ้
ครับ
โอ้อย่าเพิ่ง
ยังไงก็ต้องพักแล้วครับ
โอ้โห
พัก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 
มีกฎกติกาอยู่ครับ
พัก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 
มีเวลาให้พักครับถ้าโดนกองดวงใจแบบไม่เจตนา
โอ้โห
นี่ถึงกันหน้าเขียวหน้าเหลืองเลยนะครับ
เขาเรียกว่า
พักก่อนนะครับ
ขอเวลานอกแล้วนะครับ
คลังสำรองประจำกายโอ้โห
เราก็ไม่ทันเห็นนะครับว่าลูกนี้โดนแบบไหนครับ
ดูขอทะโลหน่อยขอทะโลหน่อย
มา ขอช็อตเด็ดมาดูหน่อยครับ ดูเลยครับโดนยังไงครับ โอ้โดนจริงครับ
นี่ครับโดนอย่างนี้นะครับโอ้โห
โดนจริงๆครับ
โอ้ยดูเขา
ลูกนี้ต้องพูดแบบบ้านๆว่าโดนแง่แง่ครับ เต็มๆเลยครับ ไม่โดนไม่รู้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ดูอีกมุมหนึ่งครับเขตปลอดอาวุธครับป้องเข้าไปครับโอ้โหงัดมาจากล่างครับ
กะปั้งเลยครับ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว 0,000
<laughs> แม่ไม้ทำลายพันนะครับลูกนี้
ก็ถือว่าไม่มีเจตนาแล้วครับ
เดี๋ยว0,000 0,000
บังเอิญบังเอิญครับ
พักก่อนพักก่อนยืนพักก่อน
ต้องขอเวลานอกครับ
ยืนพักยืนพัก
มีครบทุกรสครับ
โอ้โหแม้กระทั่งเฮียเคียม
สนามที่3ศึกมวยไทยมาราธอนในลาซิลิโพและคาราวาน
นี่ครับ
CPF วันนี้
เอาต้องลงต้องลงยืนพักอย่างเดียวไหม
ทุกรสชาติครับ
ต้อง
นับน็อกแตกครบหมดทุกอย่าง
แล้วก็โดนกล่องดวงใจนะครับหรือว่าคลังสำรองประจำกายอ้าวมาดูอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง
อ่ะ ชมภาพช้า ไปชมภาพช้าครับ แต่ที่จริงก็ไม่อยากให้ดูบ่อยนะครับแต่ว่าจำเป็นครับดูนะครับ ไม่ได้เจตนาครับมันมาเองครับ
ดูแล้วดีเพราะว่าจะได้นักมวยดูแบบไว้
ใครไม่โดนไม่รู้แล้วครับปึ๋ง พอคุณเอ้ย เจ็บบอกไม่ถูกว่ากันอย่างนั้นขอบคุณนะครับขอบคุณผู้บริหารของ ตลาดค้าส่งอู้ฟู่แห่งนี้นะครับคุณธนชัยสิริธนชัยรวมทั้งคณะผู้บริหารทั้งคณะนะครับที่มอบสถานที่แห่งนี้ให้เราได้จัดงานใหญ่นั่นก็คือศึกมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโวและคาราวาน CPF จองโตโยต้าในงานนี้มีแคมเปญพิเศษและสินค้าของ
ครับ
CP ทุกอย่าง ถูกกว่าท้องตลาดนะครับในราคาประหยัด
ครับ วันนี้นะครับต้องขอบคุณทั้งโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดโตโยต้ามาตะนะครับแล้วก็โตโยต้าแก่นนครโตโยต้าขอนแก่นนะครับผู้จำหน่ายโตโยต้าแล้วก็วันนี้นะครับต้องขอบคุณผู้บริหารของโตโยต้านะครับคุณวีระเกียรตินะครับวัฒนวีระเดชรองผู้อำนวยการฝ่ายตลาดรถเพื่อการพาณิชย์บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับ
นะครับ รู้สึกว่าข้างล่างจะเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยไหมครับ
แพทย์พยาบาลมาพร้อมครับไม่ต้องห่วงนะครับ
อ้าว แม่
เราดูแลสุขภาพร่างกายของนักกีฬาเป็นอย่างดีขอบคุณนะครับคณะแพทย์พยาบาล
ครับ แม้กระทั่งเฮียเคียมของเรานะครับก็คุณวิเชียรนะครับสมภพรุ่งโรจน์ในนามของโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับก็มีรางวัลให้เหมือนเดิมเลยนะมวยที่คือทำได้ว่างั้นเถอะมีรางวัลให้เหมือนเดิมและตอนนี้ที่บอกเราซื้อของเคมอเตอร์แล้วเนี่ยรับประกันซ่อมเครื่องยนต์ถึง8 ปีเลย
ครับตามกฎกติกามวยไทยนั้นมีเวลาพักอยู่ไม่เกิน5
ดูเหมือนว่า
นาทีนะครับ
ครับก็รู้สึกจะพร้อมแล้วนะครับ
ถ้าทุกอย่างสมบูรณ์ก็จะทำการแข่งขันกันต่อนะครับก็ไม่ได้มีเจตนานะครับเข่าของยอดทวนทองเข้าไปขอโทษน้องเลยครับ
มนัสชัย
ขอโทษขอโทษ
ขอโทษทีมงานครับแสดง
ยกมือไหว้
ขอโทษ
สปิริตครับสวยงามมากครับ
แม่
ยกมือไหว้ขอโทษเลยครับก็
คุณไซฮะ
มันโดนจริงๆครับมาโดนจริงๆก็ต้องขอโทษกัน
คุณไซ
แล้วก็แล้วไปครับ
ฮะอ้าว
ต่อไปนี้อย่ามาอีกกันแล้วกัน
มา อ้าวเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่แม้กระทั่งคุณสายชนนะครับในนามของจิวเจิ้งไปยังไปยืนดูเลยอ้าวไปยืนดูเลยทีเดียวนี่คืออ้าว
อ้าว ชมกันต่อครับ
ชมต่อ
กรรมการชูมือว่าสู้กันต่อไป
เนี่ยแหละครับยก2นะครับในช่วงยกที่2ของมวยไทยมาราธอนคู่ชิงชนะเลิศสนามที่3นะครับที่จังหวัดขอนแก่น
ได้พักเหนื่อยทั้งคู่ได้พักเหนื่อยทั้งคู่เอายอดทนทองไม่เอาอย่างเก่าแล้วตีบนตีบน
เอาละครับ ป๊อกกีรตินะครับทีมงานของยอดทวนทองมาลุ้นอยู่หลังมุมแดงครับ ก็ไม่ได้เจตนาครับไม่เป็นไรครับขอกันกินมากกว่านี้ ว่ากันอ้าวหักกระชากเลยครับ
แกรีบร้อน
พลิกไปพลิกมาคล้ายๆหักพวงมาลัยนะครับ ยอดทวนทองพลิกหงายลงไป
เอา ยกสองนะครับพักเมื่อสักครู่นี้กลางยกสอง ยังยกสองอยู่คุณรัศดินเอ แล้วก็คุณแอร์นะครับ ก็กาแฟวันแมนคอฟฟี่วันนี้ทีมงานมาเยอะสมรักพรีเซนเตอร์ด้วยเอา
ก็เป็นสไตล์ของยอดทวนทองครับที่ต้องลงทุน ชวนน้องออกแรงครับ แข่งของมนัสชัยจะเตะอยู่หรือเปล่าครับ
น้อง ไม่กลัวนะน้องไม่กลัวนะเนี่ย เอา
ยอมรับเลยครับวงในนี่เป็นของรุ่นพี่เจ้ายอดทวนทองแต่ว่าวงนอกมนัสชัย
อ้าว
อ้าวกรรมการ
โอ้
โอ้เทไปสามกระจาดเลยครับ
โอ้โห่
แม นักมวยนี่ทับขาอาจารย์โพนรงค์โพสวัสดิ์ครับ
ก็ถือว่าช็อตนี้
โอ้โห
กองรวมกันครับ
โอ้กรรมการที่โปร่งใสที่สุดในโลกครับ
แน่นอนเลยทีเดียวเนี่ยสรุปแล้วล้มมาเมื่อกี้เนี่ย1,400,000นะ 1,400,000
เอาละครับ แม่มีช็อตเด็ดๆมีช็อตฮาให้เห็นครับสนามที่3ของมวยรอบโตโยต้ามาราธอน
เอาเตะเตะไม่เตะมันใช้เตะเอาเตะเอา โอ้โหกรรมการแข็งแรงมาก
ต้องแข็งแรงครับกรรมการต้องแข็งแกร่งแข็งแรง
โอ้
เพราะว่านักมวยนี่แม่โถมเข้าไปนี่กำลังมันเยอะหมดยกหมดยก
เอาอีกแล
แยกก่อน้แยกก่อนครับแยกก่อน
ว เอาอีกแล้วใกล้จะหมดยกมันเสียวไส้เหลือเกิน
อีกไหมเนี่ย ไม่ทราบนะครับว่า ก่อนจะหมดยกระฆังจะดังนั้นอะไรแวบๆมาหรือไม่ ขอบคุณนะครับผู้ให้การสนับสนุนในการถ่ายทอดสดนะครับขอบคุณโตโยต้า รถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์รีโวนะครับ ขอบคุณคุณอดิเรกศรีประทักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่ และประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับประธานผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการ นี่เป็นภาพช้านะครับลูกนี้โดนครับ กรรมการก็ให้พักตามกติกาครับไม่เกิน5 นาที แล้วหลังจากนั้นครับก็สู้กันต่อครับ ก็มวยเข่าแล้วครับมีโอกาสจะโดนกันแต่ว่า ไม่มีเจตนาก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุนี่พลิกกันไปพลิกกันมายอดทวนทองพลิกหงายลงไป เดินเข้ามาบิดนะครับ ติดอยู่ในสามเหลี่ยมครับมุมกลาง เดินแทงซ้าย นี่เป็นผลงานในยกที่2เหลือยกสุดท้ายนะครับ นี่ช่วงปลายยกครับสุดท้าย กองรวมครับ ช็อตนี้กองรวมกันครับ กรรมการไปด้วยครับไม่ได้เปรียบไม่เสียเปรียบครับไปด้วยกัน
ก็ต้องชมอาจารย์ณรงค์โพธิ์สวัสดิ์แล้วครับพยายามจะ
ในฐานะที่มาด้วยกัน
save นักมวยนะครับแต่ที่ไหนได้ครับรวมเป็นกองผ้าป่ากองเดียวกันครับ
ขอบคุณลอลิสจำกัดครีมแต่งผมออดัสเอ็กซ์ตร้า โทนิกและแชมพู ลดผมขาดหลุดร่วงง่าย ทวินสเปเชียลครับคุณณรงค์ม่วงประเสริฐการเครื่องดื่มเกลือแร่ซินเนจีเครื่องดื่มเกลือแร่รอยัลดีจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังคุณสายชนใจพัสกุล
อ้าว
ยกสุดท้าย
ยกสุดท้ายวันนี้นะครับ
ใครเป็นแชมป์
เอามาลุ้นกันวันนี้ต้องขอบคุณดร.พงษ์เศรษฐไพฑูรย์เสนาขอให้หายเร็วๆเอาประธานเพชรดีๆนะครับ
ก็
ยก
คงจะหายเหนื่อยนะครับรูปแบบการถ่ายทอดสดวันนี้สนุกสนานมีหลากหลายอารมณ์มีหลายเวอร์ชั่นครับ โอ้ สุดๆจริงๆครับสนามที่3 สนามที่4ไปนครสวรรค์นะครับ28
และ
ตุลาคม
เอา
สนามสุดท้ายนครราชสีมาครับ
มนั
25 พฤศจิกายน
ชัยเป็นฝ่ายเดินแล้ว ยอดทนทอง
ปลายยกครับปลายยกใกล้จะถึงจุดจบแล้วนะครับดูนะครับว่ายอดคุณพ่อลูกอ่อน
เอา
จะได้เงินรางวัล 300,000 ไปเป็นของขวัญให้ลูกสาวหรือไม่ ในขณะที่มนัสชัย หยกขาวแสนชัยยิมก็นักสู้หนุ่มทั้งแท่ง
เอา
จากบุรีรัมย์ก็เต็มที่
รุ่นน้องรุ่นหลังรุ่นหลังรุ่นหลังกระดูกชั่วโมงบินนี่ไม่ถึงแต่ว่าร่างกายดี ฟิตสู้นี่เดินแล้วปลายยก3เอายอดทุนทองต้องตั้งรับตั้งรับ เอาล็อกไว้ แม่เป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับต้องยอมรับว่า
สมราคา
โอ้โหต่อยกัน สนุกว่างั้นเถอะ
ช็อตต่อช็อตดีอกต่อดอกเลยนะครับไม่มีใครยอมใครครับ
ม พี่น้องแฟนมวยชาวเชียงใหม่นะครับ สนามมวยเชียงใหม่ ย่านสันติธรรม จัดแข่งขันมวยทุกวันจันทร์พฤหัสและเสาร์ครับคนไทยชมฟรีนะครับที่เชียงใหม่
ไม่เข้า
แต่ว่าพรุ่งนี้ 27 รายการพิเศษกตล.สถานีตำรวจภูธรนาหวายเชียงดาวเชียงใหม่จัดเพื่อการกุศลวันพรุ่งนี้
ไม่เข้าแล้วนะครับยอดทุนทองเหน็บและมีหมัดหน้ารบกวนแล้วออกตีนนะครับ มีทั้งตีนนะเอาถีบแล้วแทงด้วยเอาแทงอย่าแทงตามอย่าแทงตามแทงตามไม่เอานี่ไม่มีแล้วตอนนี้แทงสูงอย่างเดียว
ลูกเก่งของยอดทวนทองนะครับถีบซ้ายแทงซ้ายครับก็อย่างว่าครับยอดทวนทองนั้นแค่ยก5นะครับขณะที่มนัสชัยนั้นยกที่9แล้วครับ โอ้โหโชคดีครับน็อกยกแรกยก2ครับโดยเฉพาะลูกสับศอกแม่เรียกเอามาเทียนนี่เลือดสาดเต็มช่องเจ็ดสีไปเลยครับ
นี่เป็นช็อตเด็ดของยอดทวนทองนะครับศอกสั้น
ก็ถือหมดยกสุดท้ายคารวะเลยนะครับรุ่นน้องจริงๆถือว่าต่อยกันแบบสมศักดิ์ศรีเลยนะครับถึงกระดูกชั่วโมงหรือว่ารุ่นน้องก็จริงแต่ว่าต่อยได้เต็มเหยียดแล้วก็เต็มที่เลยนะครับ
จบแล้วครับ ส่วนใคร จะครองแชมป์สนามที่3อดใจรออีกนิดนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดคุณประเสริฐลือชาธนานนท์ ชมทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ คู่ชิงชนะเลิศสนามที่3ยอดคุณพ่อลูกอ่อนนะครับวันนี้ตั้งใจเต็มที่เลยครับเพื่อจะนำแชมป์สนามที่3พร้อมเงินรางวัล ไปมอบเป็นของขวัญให้บุตรสาวคนเล็ก ซึ่งมากับศรีภรรยามาเชียร์อยู่ขอบสนามด้วย ในขณะที่มนัสชัย หยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมก็เต็มเหนียวแล้วครับ สู้มาถึงตรงนี้ยกที่9ใครจะได้เป็นแชมป์สนามนี้อดใจรออีกนิดเดียวครับการถ่ายทอดสดก็จะครบ3ชั่วโมงเต็มในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แล้ว นี่เป็นช็อตสุดท้ายแล้วนะครับ ผลการตัดสินเชิญบนเวทีครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ และผลการตัดสินของกรรมการทั้ง3ท่านอยู่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กรรมการอรัญนุชกลาง กรรมการกิตวิพัฒน์บุญเผื่อน กรรมการเปเรสสากุลรัตนะ ให้ผู้ชนะ 29 และผู้แพ้ 28 ผลการตัดสิน ของศึกมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโวและคาราวาน CPF สนามที่ 3 ประจำปี 2559 The champion is ยอดทวนทองเพชรยินดีอะคาเดมี่ ในโอกาสนี้ครับผมขอกราบเรียนเชิญคุณวิทิตทองโสภิตครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเมืองเก่าครับและคุณวีรเกียรติวัฒนวีระเดชครับรองผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดรถเพื่อการพาณิชย์บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดได้มอบเข็มขัดเกียรติยศให้กับแชมเปี้ยนประจำสนามที่ 3 ของศึกมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโวและคาราวาน CPF ยอดทวนทองเพชรยินดีอะคาเดมี่ และเงินรางวัลอีก 300,000 บาทครับ นี่คือแชมเปี้ยนประจำสนามที่ 3 นักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ด พ่อลูกอ่อนทำสำเร็จครับปรบมือได้กับแชมป์ของเรายอดทวนทองเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ และรางวัลรองชนะเลิศครับ ขอเชิญท่านวิทิตทองโสภิตครับมอบเงินรางวัลให้กับรองแชมเปี้ยนไม่ต้องเสียใจเข้ามายืนรอในรอบสุดท้ายมนัสชัย หยกขาวแสนชัยเยี่ยม กราบขอบพระคุณตัวแทนจากบริษัทโตโยต้าอมตะนะครับบริษัทโตโยต้าแก่นนครและบริษัทโตโยต้าขอนแก่นผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับและนี่ก็คือบทสรุปทั้งหมดของศึกมวยไทยมาราธอนไฮลักซ์รีโวและคาราวาน CPF สนามที่ 3 ประจำปี 2559 สนามต่อไปครับเราจะไปเจอกันที่จังหวัดนครสวรรค์ความมันความเร้าใจแบบนี้ครับกับมวยไทย 3 ยกรายการแรกของเมืองไทยวันนี้ครับผมณัฐเดช วชิระรัตนวงศ์ต้องกราบลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณชาวขอนแก่นทุกคนขอบคุณและสวัสดีครับ